มวยปล้ำไทยใน 1 นาที Set Up จัดอีเวนต์ IWA Thailand episode ที่ 2 Whiplash จัดกันเสาร์นี้ 28 มิถุนายน 2025 ตั้งแต่เวลา 17นาฬิกา30 นาทีเป็นต้นไป สามารถซื้อบัตรกันได้ที่ Set Up Facebook Fanpage กันได้เลย บัตรยังมีอยู่นะ มี 7 คู่ให้ได้ติดตามรับชมกัน IWA Japan Set Up World Championship Match The Gate กับปะตัวแทนจาก Ultimantis Black แชมป์เจอกับโจนาธานจอห์นสัน King of Southeast Asia Winner Take All Match แชมป์ชนแชมป์ดาบุชแมนแชมป์จากสิงคโปร์เจอกับชีวัม แชมป์จากมาเลเซีย Set Up All Asia Women Championship Match ป๊อปปี้ชายผู้ท้าชิงจากมาเลเซียเจอกับมัจฉาเจ้าของแชมป์ Uprising Series Block B Single Match ใครชนะเตรียมเจอกับครูพลในรอบชิง กันเจอกับปอนฮับ IWA Japan Set Up World Tag Team Championship Match Good Deal เจ้าของแชมป์เจอกับเกตคีเปอร์และเฟรมเด็ก ครูชนครูใครแพ้จะต้องออกจากเมืองไทยทันทีสตีฟเดอะทีเชอร์เจอกับครูพล และ Elimination Fatal 4 Way Beer Death Match แมตช์นี้มีกรรมการพิเศษคือไออิยูอิฮาระเป็นกรรมการ เจนี่วันเดอร์บอยบิ๊กดิวและคู่ต่อสู้ปริศนาที่เป็นแฟนคลับของไออิจะเป็นอย่างไรรอดูรอติดตามกันได้ 17นาฬิกา30 นาทีเป็นต้นไป ซื้อบัตรกันได้หรือใครไม่สะดวกไปรับชมสามารถรับชมแบบสดได้ที่ zooplive.com/setupth ตั้งแต่เวลา 17นาฬิกา30 นาทีเป็นต้นไป